ผมเหรอจริงๆว่าผมก็ทำงานเป็นลูกจ้างมาตลอดชีวิตนะครับแต่ว่า
ครับ
เมื่อประมาณสักเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ตัดสินใจว่ามาทำธุรกิจของตัวเองที่เลือกสัตว์น้ำก็เป็นเพราะว่ามันมี หลายๆองค์ประกอบนะครับ แม้ว่าตัวผมเองผมไม่มีพื้นฐานทางด้านนี้แต่ว่าก็เผอิญมีเพื่อนมีคนที่รู้จัก นะครับที่ สามารถสนับสนุนทางด้านนี้ได้อย่างเช่นคุณวอร์เรนนะฮะซึ่งเขาก็มีความเชี่ยวชาญมีความรู้ทางด้านนี้เยอะก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อ๋อเป็นเพื่อนกับคุณวอร์เรน
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับเล่นกีฬาด้วยกันอะไรเงี้ยก็มีความรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าเดิมทีเนี่ยไม่ได้สนใจทางด้านนี้
ครับ
แล้วก็ยังมีเพื่อนอีกหลายๆคนที่อยู่ในกรมประมงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ตัดสินใจทำเลยก็เป็นเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าหลังจากที่ศึกษา เรื่องต่างๆเกี่ยวกับปศุสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกว่า ปศุสัตว์น้ำเนี่ยมันเป็นปศุสัตว์ซึ่งกำลัง จะ เจริญกำลังจะงอกงามกำลังจะ ขึ้นสูง
มีบทบาทมีเขาเรียกว่าเทรนด์หรือแนวโน้มในอนาคตน่าจะมีบทบาทมากๆในการที่เป็นแหล่งผลิตโปรตีนหรือว่าเนื้อสัตว์ไอ้แหล่งผลิตโปรตีนเลี้ยงประชากรโลก
มีแนวโน้ม ใช่ครับมันเป็นจุดที่กำลังจะ take off
อืม
อย่างนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่ามันเป็นจุดที่ดีถ้าสมมติว่าเราทำธุรกิจในช่วงที่เราพอมีอายุแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะทำอะไรที่มันสวนกระแสจนเกินไปถ้าเราเป็นไปตามแนวโน้มของโลกแนวโน้มของส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะมันก็ง่ายกว่าแม้ว่าเราเกาะกระแสไปแบบนั้นมันจะง่ายแล้วยิ่งถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ยเราวางตำแหน่งสินค้าเราดีๆเราก็น่าจะพอไปรอดได้
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเข้ามาในธุรกิจนี้